ขุดว้าวขุดว้าว
เพลงหน่อยขอเพลงหน่อยขอเพลงหน่อยเร็วขอ
อะไรอ่ะ
ขอเพลงหน่อย ปลุกใจนัดยาวหน่อยดิปลุกใจนัดยาวหน่อย
ยังไงนะ
แคสโนวา
เจสโนว่า
ไอเส้นทางที่ไปมีใครสักคนไหม
ไม่กินอะไรเด็กๆอร่อยนะเนี่ย
อะไรนะ
ตอนนี้ตอนนี้นะครับพายุหาน้ำอยู่ห้าสิบแปดต่อสี่สิบสาม สิบห้าแต้ม อะไรวะ
โอ้นะ
ใครแซวใครแซว
โอ้นะ
นะครับอย่าลืมไปติดตามไลฟ์สดนะครับ FEEL GOOD LATYAO กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แต่แต่ถ้าสดรุ่นประชาชนสนุกไปสิบรอบแล้วไปหาดูกันอื่น ไม่มีลิขสิทธิ์ใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มี
เออเล้าใจหน่อยเล้าใจหน่อย ถือว่าโดนดันออกมาเบอร์แปดเบอร์แปดส่งมาเบอร์สิบเจ็ดสามแต้ม ไม่ลงครับ เจ้าโฟน rebound มาน้องเบอร์อะไรวะเนี่ย หันมาสบตาไอ้โคกส่งจูบด้วย <laughs> ลงสักทีดิมึงอะเร็วจะหมดเวลาแล้ว เจ้าโฟได้บอล นั่งเลย มีแข่งอีกตั้งหกวัน เบอร์แปดได้บอลมาเบอร์แปดได้บอลส่งส่งไหม หลอกมาส่งไปสอง เบอร์อะไรมันมองไม่เห็นว่าเบอร์แปด เบอร์แปดได้บอลโยกส่งหลังสวยจัด หลุดครับ เดี๋ยวก็ได้บอลส่งโฟไอ้โฟนไอ้โฟนส่งไม่ถึง ไอ้น้องใส่รองเท้าดูโทนี่บอกว่าขอบอลถึงผมเป็นพอค่ะ ไปโค้งลงไป
หวานเจี๊ยบไอ้ที่ หวานเจี๊ยบเลย
กดสีแดง กดสีแดงอย่างเดียวถ้าหลุดกดสีแดง
กดโอเคก็กดสีแดงใช่ไหม
ไม่ต้องกดโอเคกดสีแดงอย่างเดียว
โอ้ยเรียบร้อย
แล้วยิ้มหน่อยแล้ว หนึ่งสอง เริ่มเลย หนึ่งสองบังใครบ้างวะเนี่ยหนึ่งสองสาม
ไม่ใช่ทูพรีเมียมปะ
ไม่เติม
เกือบโรบอกคืออะไรเฮีย
ก็
ฮอนด้าก็มา
นั่งเคยเทียสองอันอะเยอะตาย
อืม
ดูแล้วถ้ามาหลุดกดสีแดงถ้ามาหลุดกดสีแดง
แล้วพอเปิดไปมั่งเด้งมั่งมันไม่หลุดละ มันแบน
พรุ่งนี้ก็มา
ไม่รู้ครับไม่ได้ดู
ศิลปินอ่ะ
เออ
ศิลปินใครมาวะ
มาแล้วก็ไม่ได้ไปดูอยู่ดีไม่ได้ไม่ถึงแบบไม่ก็ไม่อยากเข้าไปดูอะ
คนมันเยอะอะ
คนเยอะมากเลยเหรอวันนี้
ใช่คนมันเยอะแล้วก็ไปรุ่นด้วย
เหรอเต็มเลยเหรอ
ก็
ใช่ผมไม่เห็นคนเข้าไปเต็มเลย
ล้นล้นมาถึงถนนเลยป่ะ
ยังครับผมไม่เห็นตอนตอนที่ผมเข้าไปมัน
คือมันอยู่ตรงที่ขายของเนี่ย
เข้าไปเรื่อยๆอ่ะใช่ใช่
อ้าวเพลงดับนี้
ไม่ไม่ผมผมปิดผมปิด เฮ้ย เบอร์ทีมลาดยาว
เฮ้ยยังเหลือว่ะ
อะไรเนี่ยที่ถังนี้หยิบทีไรก็เจอแต่กระป๋องเดียวเลยนะ
เออ ถังวิเศษ
หมดหยิบไม่เคยหมดสักที
เออกูบ้ากันเถอะเขาสตาร์ทไหม สามสิบสองแต้ม แบบพอ เลิกเล่นกันเสร็จแพ้แม่งเลยเหี้ย พอพอหมดแล้ว
ไม่ไหวอ่ะ
แพ้แม่ง
หนีแล้วหนีแล้ว ไม่บอกกิ่งไว้เหี้ย <laughs>
โอ้ ไอ้โค้กยิงไม่ลงนะครับ ฤทธิ์น้ำหวานน้ำหวานไม่ออกฤทธิ์วันนี้ ลูกที่สองเอ้ยเกือบจะไม่ลงแล้ว ฮะเอาจริงเหรอ เบอร์สิบสองได้บอลส่งมาโอ้หลอกหนึ่งที หางไม่ไหวครับกันมันสูงมากเบอร์สามเบอร์สามทำไงเบอร์สามส่งมาวัดอีกรอบโอ้โหลูกนี้ สุดยอดเกือบลง น่าไปเจอไอพีไอบอลลี่นะสองตัวเนี้ยเดี๋ยวนี้ อยู่นู่นไง แทนแม่เรียกยกมือหน่อยดิอยู่ไหน เออแม่สายตายาวมองไม่เห็น ห้าสิบเอ็ดต่อหกสิบสามครับเวลาใกล้จะหมดแล้ว น้องเบอร์ยี่สิบเก้า ลูกโทษลูกที่สองลงไปครับ ทำไมมันแม่นจังวะ ไอ้กัดเอาบอลมาโค้งไอ้โค้งแล้วเอาแล้วเอามันเอามันเอามัน ปล่อยมันทำไม ปล่อยมันทำไม เพราะเนี่ยผ่อนเกมนะครับเพราะว่า